สวัสดีครับคุณ ทุยไม่ใช่ สวัสดีวันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod ของ Minecraft 1.5.2 นะครับ นี่นะครับ ไปโหลดตัว mod มานะครับ TooManyItems นะครับ เจอคลิกเข้าไปนะ แล้วมาที่ Start พิมพ์เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์นะก็จะมีขึ้นนะ แล้วก็กดไปที่ dot minecraft แล้วก็ไปที่ bin แล้วก็คลิกขวาที่ minecraft นะ minecraft จะ แล้วก็ open with WinRAR แล้วก็ เนี่ยลากคลุมดำทั้งหมดนะ มาลากใส่กดโอเค ก็จะมี Too Many Item มานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เดี๋ยวตัดไปเข้าเกมนะครับ โอเคนะมาเข้าเกมเสร็จแล้วนะ มันก็จะมี Too Many Item มานะครับ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ